สวัสดีครับผมสงครามครับ วันนี้เรามา test คูโบต้า บี สิบห้าศูนย์สองนะครับ ใส่หางตัดหญ้านะครับสิบห้าแรง นะครับสิบห้าแรงใส่หางตัดหญ้านะครับ เออที่จะไปไหวไหมนะครับ วันนี้อากาศครึ้มๆนะครึ้ม ครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด สอง สอง แปด ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สามนะครับ เราจำหน่ายรถไถเก่านอกนะครับพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงตัดหญ้าโรตารี่นะครับ หรือจะเป็นดันหน้าเราสามารถสร้างให้ได้นะครับ สร้างได้หมดนะครับ ท่านใดสนใจนะครับกำลังหาอยู่ ติดต่อได้เลยครับที่เบอร์ศูนย์ แปด สอง สอง แปด ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สามนะครับ ครับเป็นรถเก่านอกสภาพดีพร้อมใช้นะครับส่วนมาก เราจะทำรถพร้อมใช้ครับรถพร้อมใช้ เอาแบบว่า พร้อมใช้ที่ลงรถแล้วสามารถทำงานได้เลยไม่ต้องไปซ่อมไม่ต้องไป ดูอะไรอีกแล้วนะครับเราจัดการให้หมดแล้วของเหลวเราถ่ายให้แล้วนะครับ เช็ครั่วซึมเราเช็คให้หมดแล้วนะครับ ครับอันนี้ป่าใหญ่ๆเราก็ถอยหลังเลยครับนี่ถอยหลังเข้าไปเลย ค่อยๆกินไปเรื่อยๆนะครับ ไปได้สวยๆเลยครับ ท่านใดสนใจนะครับชาวไร่ชาวสวนนะครับ สวนยางสวนปาล์มสวนทุเรียนนะครับสนใจรถตัดหญ้ารถไถเล็กตัดหญ้าได้เลยครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ใช้ง่ายครับสะดวกสบาย ใช้ได้หลากหลาย คันนี้ถ้าเข้าลงอ้อยคันนี้เข้าลงอ้อยได้เลยนะครับเพราะล้อหลังจะแคบ นะครับประมาณหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรหรือเก้าสิบเซนได้ครับ เราสามารถขยับได้ ล้อสามารถขยับได้นะครับ เราสามารถขยับได้ครับท่านใดสนใจนะครับสนใจ สอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ศูนย์ แปด สอง สอง แปด ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สามนะครับ รถไถเล็กพร้อมใช้นะครับเก่านอกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ครับ เก่านอกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคนะครับ ถ้าใดสนใจโทรติดต่อได้เลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง แปด ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สาม นะครับคูโบต้า เอ่อ บี สิบห้าศูนย์สอง นะครับ โฟวินนะครับ โฟวินเครื่องสามสูบนะครับ อันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับสนใจท่านใดสนใจติดต่อได้เลย นะครับ โอเคนะครับ ครับสวัสดีครับ